สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะคะมาค่ะได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆกันแล้วนะคะใครพอมีเวลาก็มาค่ะมาสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะวันละนิดวันละหน่อยนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะก็เอาขวดน้ำมาเป็นดัมเบลเหมือนเดิมนะคะท่าเดิมๆนะคะวันละนิดวันละหน่อยวันละห้านาทีหกนาทีนะคะเพื่อสุขภาพของเรานะคะไปค่ะ ท่าเดิมๆนะคะท่าละสิบห้าครั้งนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ แม่เกาก็หาเพื่อนทำนะคะมาทำไปด้วยกันค่ะ ทำไม่ยากจนเกินไปนะคะเนาะ ท่าเดิมๆแหละค่ะไป เลี้ยงลูกควบคู่กันไปค่ะวันละนิดวันละหน่อย ขวดน้ำมาเป็นดัมเบลเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนข้างข้างละสิบห้า
แม่ แม่มด
เอาวางไว้ค่ะ น้องลียากินมาหมดแล้วค่ะมาแล้วมาเล่นกับน้องลิลลี่ มีขวดน้ำ ก็เบิร์นได้นะคะ ไปค่ะ ให้เด็กๆเล่นไปค่ะ แม่ก็ออกกำลังกายไปค่ะ
แม่สีม่วง
ไปหา สอนนิ้วโป้งค่ะ มาสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ มาทำเป็นด้วยกันค่ะ ใครพอมีเวลาก็ มาค่ะ มาทำเป็นเพื่อนกัน
แม่หนูเห็นสีเหลือง
เหรอ เดี๋ยวอะไรมาอีกแล้ว ได้เวลาลือ ลือของแล้วจ้ะ นั่งลงต่อเลโก้แล้ว ลียานั่งลงต่อเลโก้ นั่งลง
จะมา
แบ่งกันเล่น มันมีตั้งเยอะตั้งแยะลูก เนี่ยในกล่องสีเขียวเนี่ยก็มี ลียา ลิลลี่เอาในกล่องสีเขียวให้ลียา ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ่ะฮะแบ่งกันเล่น นี่ไงในกล่องนี่ไง นี่ไงสีแดง
สีชมพูนู่นไหน
สีชมพูอยู่ไหนหาได้เห็นแต่สีแดงนั่นไงสีชมพูนั่นไงนั่นไง นู่น อ่ะฮะ แม่ลูกอ่อนนะคะเนาะเลี้ยงลูกควบคู่กันไปจ้ะ ดับเบิลนะคะ เก่งหน้าท้องนะคะ โอ้ number two หาที่ลูก ถ้าไม่ยากจนเกินไปนะคะแม่กาก็ทำท่าเดิมๆหรอค่ะวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ขวดน้ำมาเป็นดัมเบลแทนค่ะ สีน้ำเงินค่ะลูก พอสก็ได้นะคะเนาะ นี้นะคะเนาะเก้า เก้าเก้า เก้า ขึ้นเก้าขึ้นเก้าขึ้น ย่อบิดเอวก็ได้นะคะเนาะ เกาะขาแล้วค่ะสงสัยจะง่วงแล้วนะคะ เกาะขาแม่แล้ว เกาะกับแม่ไหม อ่ะบ๊ายบายหันไปบ๊ายบายก่อน อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายลิยาหันไปบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ